ตอนนี้เรามากันอีกหนึ่งโปรเจกต์ดีๆนะครับ เป็นบรรยากาศการซ้อมกรุงศรี
ค่ะ
เอ เอฟ Comedy Awards ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็น Comedy Award
มาน่าสนใจอย่างนะครับก่อนผมคุยกับรู้สึกว่าน้อง
อ่า
เอ เอฟ กฤษหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ใช่สิ
อ่า
สักคนหนึ่งเนี่ยน้องเอ
อ่า
เอฟ เนี่ย เอ เอฟ ให้ award กับ
อ่า
เอ เอฟ ด้วยกัน
ตายแล้ว ใครจะได้รับรางวัลอะไรบ้าง อันนั้นต้องติดตามกันเอง
เออ เอามาดูการซ้อมเขาครับ นี่นะฮะซักซ้อมอย่างเต็มที่นะครับ ก่อนจะขึ้นแสดงจริงในวันพรุ่งนี้แล้วเวลาทุ่มครึ่งนะครับ Thunder Dome เมืองทองธานี กับคอนเสิร์ตกรุงศรี เอ เอฟ Awards นะครับ ที่รวบรวมเอานักล่าฝันทั้งหมดใน ยี่สิบเจ็ด คน พัชชา เอ เอฟ สอง ตุ้ย เอ เอฟ สาม ออฟ เอ เอฟ หก ซานิ เอ เอฟ หก นะฮะ ปอ เอ เอฟ เจ็ด Tao เอ เอฟ แปด Kacha เอ เอฟ แปด เฟรม เอ เอฟ แปด และศิลปิน True เอ เอฟ อีกมากมายครับอ่ะชมภาพดูฮะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้อาจไม่มีพรมแดงปูทาง
อุปสรรคความงามมากมายเหลือเกิน
อยากเป็นคนที่ถูกตา อยากเป็นคนที่ถูกใครสักคนเข้าใจ ช่วยเติมชีวิตที่ว่างเปล่าช่วยเอาความรักมาให้ เชฟบัก เชฟบัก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  เชฟบัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ะ
ก็วันนี้นะคะเราอยู่ในสถานที่จริงนะคะ ที่วันพรุ่งนี้เราจะเปิดทำการแสดงกันแล้วนะคะสำหรับ เอ เอฟ Comedy Awards นะคะ
ครับผม
ใช่
อ่าฮะ
ปีที่แล้วเนี่ยนะคะก็มีการจัด เอ เอฟ Comedy กันไปแล้วปีหนึ่ง
อ่า
ซึ่ง feedback ดีมาก ๆ ใครที่เคยดูrerun กันในทาง เอ เอฟ Channel หรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องได้รับความฮากันมาแล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นปีนี้อยากชวนมาให้ดูกันที่ธันเดอร์โดมแบบสด ๆ ในวันพรุ่งนี้
อ่าปีนี้เราก็จัดเป็นแนวประกาศรางวัลนะครับเป็นการประกาศรางวัลแล้วก็จะมีเรื่องราวต่างๆ
อ่าฮะ
มากมาย คือรับรองได้ว่าฮามากๆ
ถูกต้องค่ะเพราะว่า
แต่ละรางวัลนี่ไม่ใช่รางวัลปกติธรรมดา
ใช่ แล้วก็เรารวม เอ เอฟ ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าชีวิตนะคะ
อ่า
มาอยู่บนเวทีเดียวกัน
ใช่ ก็ยังจองบัตรกันได้นะคะ ยังพอจะมีบัตรเหลือกันอยู่ที่ วี ขีด booking ดอท คอม ค่ะ หรือว่าสมมุติว่าใครพรุ่งนี้นะคะ รีบมาเร็วนิดนึง แล้วก็มาซื้อกันหน้างานก็ได้ค่ะ
อ่า ซื้อหน้างานได้
แต่ละคนนะคะดูตั้งอกตั้งใจขนาดนี้คงไม่ต้องบอกกันแล้วนะคะว่ากรุงศรี เอ เอฟ Comedy Awards ที่มีศิลปิน True เอ เอฟ มากกว่า ยี่สิบ ชีวิตในปีนี้ จะมันห่าเราใจเกินร้อยขนาดไหน เอาเป็นว่าอย่ารอช้าเตรียมตัวให้พร้อมและไปสนุกด้วยกันในวันพรุ่งนี้เลยค่ะ ก็ดีเนาะมีคอนเสิร์ตมาให้ได้แบบว่าแฟนคลับได้ใกล้ชิดตลอด
ใช่
อ๋อ
ถูกต้องโอ้ยก็ศิลปินเขากี่คนละคุณทุกซีซั่นซีซั่นบวกเข้าไปสิ
ก็เป็นร้อยอ่ะ
สิบสองคนอ่ะ
อ่า
ตอนนี้ซีซั่นซีซั่นแปดหมดไปละ
แปด อ่าสิบสองแปดเก้าสิบหก
แปด คิดไม่ทันหรอกผม <laughs> ดูที่ก็ใช่ไหมเขาเลยมีไอ้มีโปรเจกต์มีกิจกรรมมากมาย
เออ ยังไงก็ติดตามกันได้นะคะพรุ่งนี้นะจ๊ะ
ครับ